สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันนี้จะตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเส็งนะครับ วันนี้สีนำโชคดึงดูดการเงินและโชคลาภวันนี้ นะครับ ก็จะเป็น สี ส้มนะครับ ส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักวันนี้จะเป็นสีเขียว สีที่ เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงก็จะเป็นยังจะเป็นสีส้มอยู่นะครับ ส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ เลขนำโชคของวันนี้ได้แก่ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขสี่ เลขสาม เลข เก้า และเลขแปดนะครับผมนะ อ่ะวันนี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานนะฮะใครชมใครแชร์นะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อทาง inbox ของ แต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลย หรือ TikTok ก็ได้นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับ นะคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ โอ้โหวันนี้ได้ไพ่เจ็ดถ้วยกิจการงานของคุณนั้นนะครับ ต้องมีการวางแผนนะครับนะอะไรก็แล้วแต่นะต้องใจเย็นๆนะครับวางแผนเอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินเหมือนอยู่ในความฝันแต่ยังคว้าไม่ได้ นะครับเเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ให้ดูแลใน ที่หิ้งบูชาให้ดีๆนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของความคิดเยอะคิดมากความรักคนโสดนะวันนี้ก็ยังไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ อ่าความคิดเยอะการมโนเก่งของตัวคุณเองวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับไปเติมน้ำมันตะเกียงอย่าลืมเคลียร์หิ้งพระให้โล่งเพื่อนะเปิดโชคเปิดลาภให้เข้ามาท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ ว้าวราชาถ้วยกิจการงานของคุณวันนี้ดูโดดเด่นนะครับในเรื่องของอ่าการทำงานนะครับมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับมักจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสุขภาพวันนี้ นะก็ให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณจะได้เจอคนที่จริงใจนะครับหรือเจอความรักที่อบอุ่น คนที่มีคู่วันนี้ความรักนั้นนะครับอ่าก็จะมีความแฮปปี้และมีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับวันนี้ไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณหรือพระนารายณ์จะโชคดีมากๆเลยท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ว้าววันนี้ได้ไพ่ Justice วันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะครับต้องอมีการตัดสินใจนะครับนะลังเลนะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่นะครับงั้นก็วางแผนให้ดีๆครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ให้ระวังปัญหาในเรื่องของการเงิน นะครับอย่าเพิ่งไปเซ็นนิติกรรมสัญญาอะไรกับใครเพราะจะมีปัญหาสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องของภูมิแพ้ความ เจ็บป่วยนะครับความรักคนโสดวันนี้นะครับ ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนคุยยังไม่สมหวังคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรัก ระวังในเรื่องของ การมีปากมีเสียงกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับ แล้วก็มัน วันนี้ถ้าอยากจะได้โชคลาภไปขอจากพระแม่ศรีอุมาเทวีนะครับนะนำ เขาเรียกว่าถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระสงฆ์ด้วยท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืน วันนี้ได้ไพ่สิบเหรียญนะครับกิจการงานของคุณวันนี้นะครับมักจะได้รับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับงานดีการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภมาเงินสะพัดเลยนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้บำรุงร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนมาทุ่มเทมาเปย์ให้กับคุณคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับมักจะมีโชคมีลาภจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผม แล้วก็ไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสายพญานาคก็จะโชคดีท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับวันนี้ได้ไพ่ นายอ่า Knight of Swords นะครับเป็น อัศวินถือดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระวังในเรื่องของการทำงานนะครับอย่าช้าต้องลุยเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะต้องเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะครับสุขภาพนะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสด นะรักใครชอบใครต้องพูดต้องบอกนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับเวลาที่เจอปัญหาในครอบครัวเล็กๆน้อยๆก็ต้องรีบคุยรีบแก้จะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระปางสมาธินะครับแล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระกันด้วยนะครับและที่สำคัญนะนะครับให้ไปขอพรกับพระพิฆเนศปางขี่หนูจะโชคดีมากๆท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The World วันนี้กิจการงานของคุณนะครับนะ แฮปปี้งานกำลังมาดีเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ การเงินปัญหาที่ติดขัดก็จะเคลียร์ได้นะครับในวันนี้นะนะก็จะมีโชคลาภอยู่รอบๆตัวคุณ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะฮะหรือว่านะคุณมักจะคิดเยอะเกินไปความรักคนโสดนะครับวันนี้นะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนมาชอบคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับและหมั่นสวดมนต์นะครับไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กับพระสงฆ์นะครับหรือว่าขึ้นขนมถวายครูบาอาจารย์ก็จะ เปิดโชคเปิดลาภได้ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ห้าถ้วยกิจการงานของคุณนั้นถือว่าได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานที่เข้ามานะครับนะแต่ว่าคุณมักจะกังวลและกลัวนะครับอาจารย์แนะนำว่านะครับทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินนะครับนะดีมากๆเลยนะครับจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับสุขภาพนะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นแต่ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับ ความรักคนโสดนะครับจริงๆแล้วคุณยังจมอยู่กับอดีตที่มันพังไปแล้วต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นถือว่าความรักมาดีอยู่แล้วนะครับอย่าอย่าไปหวาดระแวงอย่าไป คิดเยอะนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับและหมั่นทำความสะอาดหิ้งพระจะได้เปิดโชคลาภให้มาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับใครชมใครแชร์ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ